สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 19 นะประจำเช้าวันพฤหัสที่ 21 มกราคม 2021 เริ่มกันที่ แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูชัยจากเบรนาโดซิลวา และก็อินคายกุนโดกันที่ยิงจุดโทษเข้าไป ส่วนอีกคู่หนึ่งฟูแล่มก็แพ้แมนยูไนเต็ดไป 1-2 ครับ เกมนี้เจ้าบ้านฟูแล่มนำไปก่อน 1-0 จากอเดโมล่าลุกแมนครับ แต่ว่าแมนยูก็มายิงแซง 2 ลูกรวดจากเอดิสันคาวานี่กับพอลป็อกบา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ฮะแมนยูกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 40 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 ตอนนี้เป็นแมนซิตี้กับเลสเตอร์ครับมี 38 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยประตูได้เสียดีกว่าครับบวกอยู่ 18 ส่วนเลสเตอร์เนี่ยบวกอยู่ 14 แล้วก็ที่สำคัญแมนซิตี้เตะน้อยอยู่กว่า 1 นัดด้วย ในขณะที่ฟูแล่มก็ยังจมอยู่ที่โซนตกชั้นครับอยู่อันดับที่ 18 แต้มหยุดอยู่ที่ 12 คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป 13 ประตู แล้วก็แฮร์รี่เคนแอสซิสต์ไปมากที่สุดที่ 11 ลูก มาดูกันที่โปรแกรมนัดตกค้างครับค่ำคืนวันนี้ครับจะมีหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็คืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมแอสตันวิลล่าจะเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิล และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปเลยที่โปรแกรมนัดต่อไปนะที่ 20 ครับเช้าวันพุธที่ 27 มกราคมก็จะมีพาเลซเจอกับเวสต์แฮม นิวคาสเซิลพบลีดส์ เซาแธมป์ตันเจอกับอาร์เซนอล แล้วก็เวสต์บรอมเจอกับทางแมนซิตี้ เช้าวันพฤหัสที่ 28 มกราคมมีเบอร์ลี่เจอวิลล่า เชลซีพบวูฟ ไบรตันเจอฟูแล่ม เอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์ แล้วก็แมนยูเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับผมบิ๊กแมตช์เลย เช้าวันศุกร์ที่ 29 มกราคมสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูล